สวัสดีครับ ผมปริญญาปานทอง ผู้ราชการจังหวัดน่าน วันนี้ผมดีใจนะครับที่จะได้มีโอกาสมาแนะนำจังหวัดน่าน ซึ่งก็เป็นในหนึ่งในกลุ่มจังหวัดล้านนาของเรา ซึ่งมี แปด จังหวัดด้วยกัน ถ้ากล่าวเฉพาะจังหวัดน่านเนี่ยอยากจะเรียนว่าน่านนั้นเป็นถิ่นที่สงบงาม เรามีธรรมชาติที่งดงาม เรามีวิถีชีวิตผู้คน เรามีศิลปะ และก็วัฒนธรรม ขณะเดียวกัน เราก็มีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะนำเอาความงดงามของน่านเนี่ยไปสู่การเป็นมรดกโลก ณวันนี้อยากจะเรียนว่าน่านนั้นได้รับเกียรติเป็นจังหวัดแรกในภูมิภาคของไทยนะครับ ที่ได้รับการประกาศเป็นเมืองเก่าอนุรักษ์ ถ้าพูดถึงสิ่งที่น่าท่องเที่ยวน่าดูน่าชมของน่านนั้น ถ้าจะใช้ภาษาคำเมืองก็ต้องบอกว่ามีปะเลอะปะเตอคือมีมากมายเลยครับ ถ้าจะพูดถึงธรรมชาติ น่านเนี่ยเป็นสุดขอบฟ้าล้านนาตะวันออก เรามีภูเขา มีป่าไม้ มีแม่น้ำ มีถ้ำ แล้วก็มีน้ำตก สิ่งเหล่านี้สวยงามเป็นอัตลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์ ของล้านนาตะวันออกทีเดียวนะครับ ถ้าพูดถึงขนบประเพณีวัฒนธรรม อยากจะกล่าวย้อนอดีตไปสักนิดหนึ่งว่าพัฒนาการของจังหวัดน่านเนี่ยเราย้อนไปตั้งแต่สมัยสุโขทัย แรกเริ่มนั้นที่น่านนั้นได้รับอิทธิพลของสมัยสุโขทัย ณ วันนี้เรามีพระพุทธรูปทองคำ และก็มีพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะสุโขทัยที่งดงามมากหลายองค์ทีเดียวนะครับ พระธาตุหรือเรียกว่ามหาธาตุเจดีย์วัดช้างค้ำหรือวัดหลวงกลางเวียง เป็นประจักษ์พยานถึงศิลปะสุโขทัยที่งดงามยิ่งนะครับ นอกจากนั้นเราก็ยังมีวัดภูมินทร์นะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือวัดพระธาตุแช่แห้ง ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระมหาธาตุเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ พูดถึงจังหวัดน่านอีกเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราพยายามจะนำเสนอในปัจจุบันนี้ก็คือเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ในความงดงามของศิลปะ และศิลปะของน่านนี่น่าแปลกมากนะครับ เราจะมีค่อนข้างจะครบถ้วนสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจิตรกรรมนะครับ ภาพเขียนในพระวิหารทั้งวัดหนองบัวนะครับ แล้วก็วัดภูมินทร์นี่สวยงามมาก อันนี้ทุกท่านรู้จักอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักไปทั่วโลกด้วยนะครับ นอกจากนั้นถ้าจะพูดในเชิงของประติมากรรม ก็เรียนให้ทราบแล้วว่าพระพุทธรูปโดยเฉพาะศิลปะสุโขทัยนี้ งามมากนะครับ นอกจากนั้นเราก็พูดถึงว่า เรื่องของผังเมืองโบราณ ณ วันนี้ ถ้าผู้ที่สนใจในเรื่องของการวางผังเมือง อยากจะรู้ว่าบรรพบุรุษของเรานะครับ มีแนวคิด มีวิธีการวางผังเมืองอย่างไร ต้องมาดูที่เมืองน่านครับ ณ วันนี้หอคำเมืองน่าน หรือพระราชวังของเจ้าผู้ครองนครน่านยังงดงามอยู่ครับ ปัจจุบันนี้ใช้เป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติจังหวัดน่าน ภายในหอคำหรือพิพิธภัณฑสถานปัจจุบันนี้งาช้างดำครับ แล้วก็วัตถุศิลปะที่งดงามหลายชิ้นหลายสิ่งหลายอย่าง ต้องเรียนว่าไม่มาดูไม่ได้นะครับ พิพิธภัณฑ์ของน่าน นอกจากนั้นข่วงหลวงหรือสนามหน้าบริเวณของหอคำนี้ยังงดงามสมบูรณ์แบบ เหนือข่วงหลวงนี้คือที่ตั้งของวัดหัวข่วงนะครับ แล้วเราก็ยังมีวัดหลวงกลางเวียงหรือวัดพระธาตุช้างคำที่เรียนให้ทราบแล้ว และวัดภูมินทร์สิ่งเหล่านี้รวมกันเข้าเป็นข่วงที่งดงามตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ นอกจากนั้นภูมิทัศน์โดยรอบในชุมชนในเขตเทศบาลเมืองน่านปัจจุบันนี้ก็ยังรักษาสภาพเดิมๆอาคารบ้านเรือนไม่สูงครับเพราะว่าพี่น้องชาวน่านอนุรักษ์ไว้นะครับเราต้องการที่จะให้หลงเหลือความภาคภูมิใจในอดีต ไว้เป็นสถานที่ศึกษาไว้เป็นพิพิธภัณฑ์เปิดนะครับแล้วนอกจากนั้นอยากจะแนะนำอีกสักนิดนึงเกี่ยวกับปรากฏการณ์ที่แปลกประหลาดมหัศจรรย์นะครับ ภาษาชาวบ้านเรียกว่าปลากองนะครับแต่ถ้าพูดให้โรแมนติกนิดๆก็จะเรียกว่าเป็นฤดูปลาหื่นก็คือฤดูปลามาผสมพันธุ์กัน นะครับ ในเวลาที่ฤกษ์งามยามดีนะครับท้องน้ำก็จะเต็มไปด้วยปลาเกลื่อนกลาดไปหมดเลยครับ เข้ามาผสมพันธุ์กันครับ อันนี้เป็นเสน่ห์ทางธรรมชาติที่หาดูได้ยากและ จังหวัดน่านเป็นชุมชนต้นน้ำ น้ำแม่น่านหรือแม่น้ำน่านที่นี่น้ำสะอาดครับเรามีกระพรุนน้ำจืด และที่สำคัญก็คือความเข้มแข็งของพี่น้องของเราตลอดระยะ ความยาวของลำน้ำแม่น่านนี้ มีวังปลาคำว่าวังปลาก็หมายถึงสถานที่ที่เรากำหนดไว้เป็นที่ปกปักรักษาพันธุ์ปลาอย่างมากมาย เรามีพระสงฆ์องค์เณร ที่มีจิตใจที่จะ ฟื้นฟูรักสมรักษาพระศาสนาด้วยแล้วก็เป็นผู้นำชุมชนในเรื่องของการอนุรักษ์ธรรมชาติด้วยนะครับนอกจากนั้นที่สุดของที่สุดก็คือหัตถศิลป์ฝีไม้ลายมือของชาวน่าน ผ้าของจังหวัดน่านโดยเฉพาะถ้าพูดให้โดนใจของคุณสุภาพสตรีก็บอกว่า ผ้าซิ่นของเมืองน่านหรือผ้าทอของเมืองน่านงดงามมากหลากหลายนะครับผ้าซิ่นที่หาแสวงหากันมากสำหรับนักสะสมคือซิ่นคำเคิบนะครับนอกจากนั้นก็ยังจะมีซิ่นป้องซิ่นม่านซิ่นยกดอกซิ่นคาดการซิ่นน้ำไหลน้ำไหลไทยลือนี่งดงามมากแล้วก็แถมมาด้วยเครื่องเงินนะครับเครื่องเงินจังหวัดน่านนี่เป็นเครื่องเงินซึ่งมีลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์เป็นลาย นก ลายพรานพฤกษาที่ดูความอ่อนช้อยงดงามอ่อนหวานนะครับนอกจากนั้นยังมีงานจักสานเรามีหญ้าสามเหลี่ยมซึ่งหญ้าสามเหลี่ยมนี้ถ้าจะเปรียบเทียบเห็นความงดงามก็คืออาจจะเรียกว่าเป็นหญ้าลิเภาแห่งล้านนาก็ว่าได้ สิ่งเหล่านี้ประมวลกันขึ้นเป็นความภาคภูมิใจของชาวน่านของจังหวัดน่านนะครับก็อยากจะเชิญชวนว่าท่านที่เคารพครับถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามาทางรถ อาจจะเข้าถึงยากนิดนึงแต่ท่านต้องตั้งใจนะครับ หลายคดหลายเคี้ยวนะครับจากแพร่เนี่ยที่จะเข้ามาสู่เมืองน่านแต่ขอรับรองรับประกันครับเมื่อมาถึงแล้วท่านจะรู้สึกว่า เมืองน่านเป็นเมืองที่สงบงาม เป็นเมืองที่น่าภาคภูมิใจที่บรรพบุรุษของเราได้ฝากสิ่งที่งดงามเป็นเมืองที่ภาคภูมิใจที่ชาวน่านได้ยังรักสมรักษาสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศที่บริสุทธิ์มากนะครับป่าไม้ซึ่งเราพยายามจะฟื้นฟูให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นซึ่งขณะนี้ก็สมบูรณ์อยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ความใสสะอาดของสายน้ำ และที่สำคัญก็คือมหัศจรรย์ของวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าพูดถึงกลุ่มจังหวัดล้านนาตอนบน แปดจังหวัดของเรานะครับ ก็อย่าลืมเมืองน่านนะครับ สุดขอบฟ้าล้านนาตะวันออก นันทบุรีศรีนครน่าน รอคอยท่านอยู่ครับ ขอบคุณครับ